ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ครับ
ช่วงลำดับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ดำเนินรายการโดย ดีเจนายหนังมนูนกำเนิดทอง
เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือน เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือนช่วยกันตักเตือนและโลกโลกล้านล้าน วัฒนธรรมบ้านเราและสืบทอดยาวนาน วัฒนธรรมบ้านเราสืบทอดยาวนานโปยาตายายให้ไหวของดีของดีแล้วให้ไหวของดีหนุ่ย ปากใต้อุดมและสมบูรณ์มากครัน ภาคใต้อุดมและสมบูรณ์มากครันธรรมชาติสีสันและสง่าราศี นั่งลุงโนราลิเกปากามี นั่งลุงโนราลิเกปากามีรวมสร้างความดีศักดิ์ศรีชาวใต้ โอ้แล้วรวมกันสร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีชาวใต้นะโลกโลกล้านล้านเฮอ
เกิดมาชาติหนึ่งต้องทดแทนแผ่นดินเกิด การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ สำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบ ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย กันอีกสักครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์นะทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลาประมาณ บ่าย 2:10 น.โดยประมาณตรงนี้นะครับ ครับท่านผู้ฟังครับ ในช่วงนี้ก็เป็นที่รู้เป็นที่ทราบกันอยู่นะครับว่า ประเทศไทยเมืองไทยของเราเกิดอะไรขึ้น ในนามของรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ก็แสดงความไว้อาลัย กับการ เสด็จสวรรคต ของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ แม่หลวงของเรานะครับแม่ของแผ่นดินนะครับ ได้เสด็จสู่สวรรคตเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง เป็นที่ทราบกันทุกๆท่านนะครับ เรามารวมกันถวายความอาลัย ให้กับแม่ของแผ่นดินของเรานะครับซึ่ง แนวทางการปฏิบัติ ก็ทาง คณะรัฐบาลนะครับทางนายกรัฐมนตรี สำนักงานสำนักราชวังก็ได้ออกเป็นกำหนดการขึ้นมาว่า เราพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับควรปฏิบัติตัวกันปันปื้นในช่วง นี้นะครับ ก็ไม่พูดอะไรมากเพราะเนื่องจากว่าเป็นที่ทราบกันอยู่นะครับ คนไทยเราก็ ถือว่า สิ้นรำโพรำไส้ กันไปแต่ว่าความ จงรักภักดียังอยู่ในใจของคนไทยเราตลอดไป นะครับ กับรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ผมศิลปินมนุนกำเนิดทองนะครับก็เป็นกำลังใจทุกๆคนนะครับ ให้กำลังใจและก็ให้ทุกคนได้ต่อสู้ชีวิตกันต่อไป นะครับทำมาหากิน กับเศรษฐกิจปัจจุบัน อยู่กันปั่นปลือสุขภาพต้องดูแลกันปั่นปลือ อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ต้องทำเหมือนกันนะครับกับท่านผู้ฟังครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าตกนะครับ ถือว่าเป็นฤดูกาลก็แล้วกันนะครับเป็นวัฏจักรเป็นเรื่องของธรรมชาติ เราก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพตาก ฝนตากฟ้าตากฝนนี่ก็ เป็นเรื่องที่ต้องดูแลกัน เป็นหวัดกันง่ายปัจจุบันนี้นะครับมีทีมงานหลายคนนะครับพรรคพวกหลายคนก็ พอโทรไปก็เอาเป็นหวัด แรงเจียงจูดจี๊ดจูดจี๊ดก็ว่ากันไป ซึ่งไวรัสของหวัดนี่ครับท่านผู้ฟังครับมันก็มีมาตลอดนะครับ ครับท่านผู้ฟังครับ มันก็มีตลอดในเรื่องของ ไวรัส เรื่องเชื้อหวัดนี่ครับเน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่ง ฉะนั้นท่านผู้ฟังก็ต้องดูแลสุขภาพกันมาครับ ต้องดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อันนี้ก็โฟนอินนะครับท่านผู้ฟังครับเป็นการโฟนอินออกสถานที่ น้องสุโรจน์ ฝ่ายเทคนิคของรายการก็อยู่ที่สถานี คอยควบคุมเสียงเปิดเพลง ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง ครับ ก็ งานหลักปลากระผ่านไปเราวกมาเรื่องวัฒนธรรมของจังหวัดตรังกันอีกสักนิดนึงครับนะ วัฒนธรรมของจังหวัดตรังของเราในงานประจำปี งาน ฉลองรัฐธรรมนูญก็แก่ถึงกันแล้วว่าได้พักผ่อนหย่อนใจในเหลือกเสือกันนะครับได้ไปชม การแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน การแสดงวัฒนธรรมรวมสมัย ก็สุดแล้วแต่ เรื่องความบันเทิงนะครับมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์เราเหมือนกันนะครับ หลังจากเหน็ดเหนื่อยหน้าที่การงานเราก็ต้อง มาบันเทิงกันก็เรียกว่ามาซึ้งในความบันเทิงเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟัง มันจะมีผลต่อสุขภาพเรานะเราไม่เครียด เรามีความร่าเริงบ้างได้พักผ่อนหย่อนใจดูนั่งฟังเพลงเหมือนที่เขาว่านะครับ บางครั้งมันทำให้ร่างกายเรานี้ มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะมีผลต่อสุขภาพ นะการบันเทิงบางมันเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตของคนเรานะครับ ถ้าเราไปเครียดมากนะไปเครียดมาก เขาเรียกว่าเก็บตัวมากเกินไปมันก็ทำให้เราเกิดความเครียดและก็มีผลต่อสุขภาพ ร่างกายนี่เป็นเรื่องหลักธรรมชาตินะครับท่านฟังครับ เป็นหลักธรรมชาติ มันเป็นเรื่องราวธรรมชาตินะครับซึ่งฉะนั้นก็ฝากไปเพราะผมก็พูดอยู่บ่อยๆในเรื่องสุขภาพนะครับ ก็มันไม่มีอะไรที่เกิน สำคัญต่อสุขภาพคนเราอยากดีมีจนนั่นอีกเรื่องนึง มันอีกเรื่องนึงถ้าเรารวยแต่ว่าสุขภาพเราไม่ดี ความรวยนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์มันก็ไม่เกิดประโยชน์กับเรา ซึ่งฉะนั้น การดูแลสุขภาพนี่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับดูแลกันหรือก็มันไล่ขั้นตอนนะครับการดูแลสุขภาพหนึ่งสภาพจิตใจนี่ต้องเป็นหลัก ความไม่เครียดการป้องกันเราต้องป้องกันแต่ก่อนสมมติว่า เรา การตากฝ่าตากฝนนี่ครับมันก็คนโบราณก็บอกแล้วอย่าตากไอ้ฝนอย่าตากฝนเดี๋ยวมันจะเป็นหวัด พอเป็นหวัดกับภูมิต้านทานเราด้อยเดี๋ยวอาจจะมีการแฝกก็ได้หวัดลงปอดอะไรมันเด็กก็หวานนะครับ กำลังจะมองไปถึงว่าคำพูดของคนโบราณนะครับท่านผู้ฟัง มันก็ถุมได้ไม่หมดนะเราต้องเก็บไว้ เราจะทิ้งไม่หมดไม่ได้คำพูดของคนโบราณแกก็พูดกันไว้ อย่าตากฝนอย่าตากน้ำค้างผมเองกันจำอยู่เสมอนะครับ พ่อแม่ก็เคยสอนจำฟังหัวอยู่ ตลอดเวลา ก็ป้องกันอาศัยหลักการป้องกันทุกวันนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันอุบัติเหตุก็เหมือนกัน อาศัยหลักการป้องกัน เราอย่าปล่อยมันเกิดแล้วก็มาแก้ปัญหาทีหลัง การป้องกันอุบัติเหตุก็สามารถทำได้เป็นว่าเหมือนเราขี่รถอะไรเรานี่รถเราพร้อมไหม ไฟเลี้ยวไฟหน้าติดไหมเบรกดีไหมอะไรประมาณนี้ครับ การนี้ก็เรียกว่าการป้องกัน เขาก็รณรงค์กันอยู่ตลอดแต่บางครั้งบางคนก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่ง ปฏิบัติมั่งไม่ปฏิบัติมั่งการเราขี่รถซึ่งเราไม่มีไฟท้ายโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มากมายดีว่ารถใหญ่มากข้างหลังเลยมองไม่เห็นนะชน ก็เคยมีเป็นประวัติกับหมากมองไม่เห็นเพราะไม่มีไฟ ท้าย ผมคนหนึ่งนะเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้มากคือก็พยายามเอาใจใส่สักนิดนะครับ เพราะนั้นไม่ถึงเรื่องราวของชีวิตนะครับ มากมายที่มองไม่เห็นยิ่งถ้าฝนตก มีหมอกมีไรกันเหลา น่ากลัวนะครับเป็นเรื่องที่น่าหวาดเสียว จึงอยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยช่วยกันวิเคราะห์ตักเตือนลูกหลาน รถเบรกดีไหมยางล้อวัวลานไหมไฟท้ายมีไหมไอในกรณี รถมอเตอร์ไซค์ บางครั้งเราอย่ามองข้ามนะครับส่วนมากก็ขี่รถไปตามชนบท เจอหมากนะครับบางครั้งรถ ไม่ไฟท้าย ไม่ไฟเลี้ยว พอนึกเลี้ยวก็เลี้ยวซึ่งทีนี้คนตามหลังก็ไม่รู้ก็ชนครึมก็ทีนี้ก็ บาดเจ็บหรือเสียชีวิตไปตามๆกันไอ้นี่เราพูดเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมนะครับท่านผู้ฟังครับ เพียงแต่ว่า ผมมาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับมาตอกย้ำเน้นย้ำ เพื่อให้เป็นที่รู้กันไป ช่วยกันดูแลช่วยกันเป็นหูเป็นตาว่าโลกที่รถดึงไฟท้ายติดไหมไฟเบรกติดไหมอะไรเหล่านี้ รถยนต์ก็เช่นกันนะครับรถยนต์ก็เช่นกันไฟเลี้ยวติดไหม ไฟเลี้ยวก็สำคัญนะครับเรื่องรถเนี่ยไฟเลี้ยวไฟเบรกเนี่ยมีผลมากเลยที่จริงราคามันก็ไม่สูง ราคาก็ไม่แพงถ้าเราจะไปเปลี่ยนมันก็ไม่มากมายแค่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนหรือไม่ก็ตอนนั้นนะครับ อย่าเปลื้อรื้อพูดง่ายว่าเราอย่าเปลื้อรื้อแล้วก็ป้องกันเป็นเรื่องสำคัญ ให้ข้อคิดในรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ของเรานะครับ นั่นนะทีนี้ก็ ท่านผู้ฟัง ก็อดที่จะพูดไม่ได้ทุกครั้งและเวลาจัดรายการนี่ครับในเรื่องการดูแลสุขภาพไม่ได้แล้วนี่นะ แต่บางครั้งเราดูแลดีแต่ว่ามันก็เกิด ในเมื่อมันสุดวิสัยก็สุดแล้วแต่นะครับถ้าเหตุการณ์มันสุดวิสัยเราก็ต้องจำยอมนะครับไม่ได้ทำปลื้ม ถ้าเหตุการณ์มันสุดวิสัยเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ให้เราเริ่มต้นในการป้องกันก่อน กับท่านผู้ฟังครับมารายการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย การแสดงความไว้อาลัยนี่ผมเองก็ได้ทำเพลงเลยครับนะแต่งเพลงให้สวท.ส่งไปเปิดฟังกันว่าเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยครับ นะครับส่งเพลงไปแล้วว่าเราในฐานะเป็นศิลปิน เราก็แสดงออกในการทำเพลงไว้อาลัย นะครับ ก็ถือเป็นการแสดงออกอีกทางหนึ่ง ที่เรามีต่อสถาบันนะครับท่านผู้ฟังครับ พบกันพอหอมปากหอมคอนะครับช่วงนี้นะครับมาเดี๋ยวก็ให้น้องสุโรจน์ ได้เปิดเพลงฟังกันไปตามความเหมาะสมว่าจะเปิดเพลงอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ แล้วอาทิตย์หน้ามาพบปะกันคนนิดคนนุ้ยว่ากันไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แม่จากไปแล้วสู่สวรรค์ ลูกนั้นยังอาลัยยังฝังอยู่ในใจ ไม่อาจลบเลือนจางหาย 21 นาฬิกา 21 นาที 24 ของเดือนตุลา2568แม่จากพวกเราไปขึ้นสู่สวรรค์ พ่อคอยแม่อยู่ บนสวงสวรรค์ จากวันนั้น ถึงวันนี้ แม่จากไปแล้ว น้ำตาไหลปรี หัวใจลูกไทย นั้นไม่เคยลืม ผลงานมากมายในแดนสยาม คนไทยจดจำไม่เคยจางหาย โอ้ว่าแม่จ๋ายังรักห่วงใย น้อมทรงเสด็จ สู่สวรรคาลัย